ผู้หญิงนะคะทุกคนถ้าอยากมีเสน่ห์คุณต้องเลิกสิ่งนี้ให้ได้นะคะ นั่นก็คือการจินตนาการแต่เรื่องลบๆนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะมีแฟนนะทุกคนก็ชอบแบบว่าจินตนาการค่ะ ว่าแฟนเนี่ยจะต้องไปนอกใจแน่นอน จะต้องไปแอบคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะทุกคน เพราะว่าโซเชียลนะคะ หรือว่าข่าวสาร หนังละครเพลงนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ พอได้ฟังบ่อยๆเนี่ยนะคะ เราก็จะฉุกคิดว่าเฮ้ยแฟนเราเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยเขากำลังนอกใจเราหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนสังคมแวดล้อมนะคะ และก็สื่อที่เราเสพเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานะคะ เพราะนั้นนะคะทุกคนวันนี้เนาะถ้าเราเนี่ยอยากที่จะให้ชีวิตของเรานี่มีแต่แง่บวกๆให้เรานะคะเสพสื่อเสพข่าวนะคะเสพโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เสพแต่เรื่องบวกๆนะคะ ถ้าเราเสพเรื่องลบเนี่ยเราก็จะคิดแต่เรื่องลบๆเนาะเพราะนั้นนะคะเรานะเลิกจินตนาการนะคะว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นแบบนั้น คนนั้นจะนินทาเราแบบนี้ คนนี้จะคิดไม่ดีกับเราหรือเปล่านะคะ รับรองว่าเราไม่มีความสุขและไม่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วนะคะทุกคนพอเรานะคะจินตนาการเรื่องของแฟนนะคะว่าเขานอกใจเราหรือเปล่าอะไรจะตามมาคะทุกคนก็คือเรากระวนกระวายไปตามจี้เขานะคะ เธออยู่ไหนเธอทำอะไรอยู่อยากให้เขาเช็คตลอดเลยว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้ผู้หญิงแบบนี้นะคะ ไม่มีเสน่ห์เพราะนั้นหยุดจินตนาการก่อนค่ะทุกคนเนาะจินตนาการแต่เรื่องลบๆเนี่ยมันไม่โอเคแต่ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราจะต้องจินตนาการแต่เรื่องดีๆค่ะ และก็จินตนาการไปถึงความสำเร็จของเรานี่แหละค่ะทุกคนคือสิ่งที่เราจะต้องทำแต่ไม่ใช่ว่าจินตนาการในเรื่องที่แย่ๆนะคะ อันนี้ไม่โอเคนะคะ มันจะทำให้เราไม่มีเสน่ห์เพราะเราจะเป็นคนที่ขี้โวยวายขี้หึง ขี้หงุดหงิดนะคะ แล้วก็มีความคิดที่เป็นลบๆนั่นเองค่ะ เพราะนั้นหยุดจินตนาการเรื่องลบแล้วคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขและก็มีเสน่ห์มากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ